อดีตผู้พิพากษาเสียชีวิตในบ้านพักส่วนตัว ก่อนตายเขาได้บันทึกเสียงคำสารภาพเกี่ยวกับการตัดสินคดีที่ผิดพลาดในอดีต บุตรสาวของเขานำบันทึกนี้มาให้ทีมช่วยไขปริศนาเพื่อหาตัวฆาตกร เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน เสือสิงห์กระทิงแอนด์แฟมิลี่ป่วนลับจับคดี ตอนคำสารภาพในลมหายใจสุดท้าย เสียงฝนกระหน่ำบนหลังคากระเบื้อง ดังสนั่นจนกลบเสียงรถที่แล่นผ่านถนนหน้าสำนักงาน เสือสิงห์กระทิงแอนด์แฟมิลี่ในย่านเจริญกรุง ทุกคนในทีมงานต่างจมอยู่กับงานของตัวเอง คุณกำลังทบทวนรายงานคดีล่าสุด บาวจัดการเอกสารและการเงิน ลูนั่งจมอยู่หลังจอคอมพิวเตอร์ และโชคกำลังซ่อมแซมหลังคาที่น้ำรั่ว มีเพียงโด้ที่นั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง สายตาจดจ่ออยู่กับสายฝนที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด เสียงกริ่งประตูดังขึ้น บาวรีบลุกไปเปิด
สวัสดีค่ะ พอดีมีธุระมาปรึกษากับสำนักงานนักสืบ คุณฝุ่นอยู่ไหมคะ
หญิงสาวในชุดสีดำยืนอยู่ที่ประตู เสื้อคลุมกันฝนเปียกชุ่ม ใบหน้าเรียบเฉย แต่แววตาเต็มไปด้วยความกังวล
เชิญเข้ามาก่อนสิคะ
บาวเปิดประตูให้กว้างขึ้น
พี่ฝุ่นคะ มีลูกค้ามาพบค่ะ
ฝุ่นวางแฟ้มเอกสารลง เขาลุกขึ้นและเดินไปหาหญิงสาวผู้มาเยือน สวัสดีครับ ผมฝุ่น มีอะไรให้ผมช่วยหรือครับ
สวัสดีค่ะลลิตาค่ะ
หญิงสาวแนะนำตัว
คุณพ่อของดิฉัน อดีตผู้พิพากษาทวีศักดิ์เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ2 วันก่อนค่ะ
ผมเสียใจด้วยนะครับ ฝุ่นพูดด้วยน้ำเสียงเห็นอกเห็นใจลลิตาพยักหน้าเบาๆ
ขอบคุณค่ะ แต่ดิฉันไม่เป็นไร ที่มาที่นี่ เพราะอยากให้คุณช่วยค่ะ ดิฉันคิดว่าพ่อของดิฉันถูกฆาตกรรมค่ะ
คุณมีหลักฐานอะไรที่ทำให้คิดแบบนั้นหรือครับ ฝุ่นถาม พลางผายมือ เชิญลลิตาให้นั่งลงที่โซฟาลลิตาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา
คุณพ่อทิ้งข้อความนี้ไว้ค่ะ ตำรวจได้ฟังแล้วบอกว่าไม่มีอะไรน่าสงสัย แต่ดิฉันรู้จักพ่อดี นี่ไม่ใช่แค่คำพูดสั่งเสียธรรมดาค่ะ
เธอกดเปิดเสียงบันทึก เสียงแหบพร่าของชายสูงวัยดังขึ้น ลูกพ่อ พ่อคงมีเวลาไม่นานนัก พ่ออาจจะไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่ลูกคิด 17 ปีที่แล้ว คดีที่ 259 พ่อทำผิดพลาด จงหาต้นทาง จงหาความจริง และจงรู้ว่าทุกคนต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป รวมทั้งพ่อ นี่เป็นข้อความสุดท้ายของคุณพ่อคุณใช่ไหมครับ คุณถาม
ใช่ค่ะ พ่อส่งมาตอนเที่ยงคืน ตอนที่ดิฉันอยู่ต่างจังหวัด เมื่อดิฉันกลับมาถึงกรุงเทพวันรุ่งขึ้น ก็พบว่าคุณพ่อเสียชีวิตแล้วในห้องทำงาน ตำรวจว่าเป็นเรื่องของหัวใจวายค่ะ แต่ดิฉันไม่เชื่อเลยค่ะ
คดีที่259โดพึมพำลูกสาวคุณผู้พิพากษาทวีศักดิ์ใช่ไหมครับ ผมจำได้ว่าท่านเป็นผู้พิพากษาที่มีชื่อเสียงมากในคดีอาญาก่อนจะเกษียณไปเมื่อ5 ปีที่แล้วลลิตาพยักหน้า
ใช่ค่ะพ่อของดิฉันเป็นผู้พิพากษาที่มีชื่อเสียงมากท่านตัดสินคดีใหญ่ๆหลายๆคดีค่ะ
แล้วคดีที่259ที่ท่านพูดถึงคืออะไรครับฝุ่นถาม
ดิฉันก็ไม่ทราบค่ะนั่นคือเหตุผลที่มาหาพวกคุณ แต่ดิฉันต้องการความช่วยเหลือในการค้นหาว่าคดีนี้คืออะไร แล้วเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของพ่อฉันอย่างไร
ลูฝุ่นหันไปทางเพื่อนร่วมงานช่วยตรวจสอบคดีหมายเลข259ที่ผู้พิพากษาทวีศักดิ์เคยตัดสินเมื่อประมาณ17 ปีที่แล้วให้หน่อยลูพยักหน้านิ้วเรียวยาวเริ่มสารวนอยู่บนแป้นพิมพ์ โดฝุ่นหันไปทางนักสืบฝึกหัดนายรู้จักกระบวนการทางศาลดีช่วยสืบเรื่องนี้กับลูตรวจสอบว่ามีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับคดีนี้บ้างได้ครับพี่โดรับคำและรีบเข้าไปนั่งข้างลู บ้าวช่วยติดต่อร้อยเอกกลิ่นขอประวัติคดีนี้ด้วยฝุ่นสั่งน้องสาว โชคนายไปกับฉันไปตรวจสอบที่บ้านผู้พิพากษากันหน่อย ที่บ้านของผู้พิพากษาทวีศักดิ์เป็นบ้านสองชั้นขนาดใหญ่ในซอยสุขุมวิทห้องทำงานที่เกิดเหตุอยู่ชั้นสอง พนักงานทำความสะอาดเพิ่งเข้ามาดูแลแต่ห้องทำงานยังไม่มีใครแตะต้อง
พ่อเสียที่นี่ค่ะ
ลลิตาชี้ไปที่เก้าอี้ทำงานหนังสีน้ำตาลเข้ม
ดิฉันพบว่าท่านนั่งอยู่ตรงนี้เหมือนหลับไป
ฝุ่นสำรวจรอบห้องชั้นหนังสือสูงจรดเพดานเต็มไปด้วยตำราและแฟ้มคดีเก่าๆโต๊ะทำงานมีกองเอกสารวางเป็นระเบียบ รูปถ่ายของครอบครัววางอยู่บนโต๊ะ คุณพ่อของคุณมีโรคประจำตัวไหมครับฝุ่นถาม
ท่านมีความดันสูงค่ะแต่ท่านก็กินยาตลอดนะคะหัวใจแข็งแรงดีเพิ่งตรวจสุขภาพเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ
โชคเดินสำรวจรอบห้องหยิบแก้วน้ำที่อยู่บนโต๊ะขึ้นมาดม กลิ่นปกติไม่มีอะไรแปลกปลอมเขาพึมพำ ขณะที่ฝุ่นกำลังตรวจสอบลิ้นชักโต๊ะทำงาน โทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้น เป็นลูโทรเข้ามา
พี่ฝุ่นผมพบข้อมูลเกี่ยวกับคดี259แล้วครับ
เสียงของรูดังมาตามสาย
เป็นคดีฆาตกรรมเมื่อ17 ปีที่แล้ว นายสมชายใจดีถูกตัดสินประหารชีวิตฐานฆ่าเศรษฐินีและลูกสาวเพื่อชิงทรัพย์ครับคดีนี้มีหลักฐานแวดล้อมค่อนข้างมากมีลายนิ้วมือมี DNA และพยานบุคคลแต่
แต่อะไรหรือลูฝุ่นถาม
มีบางอย่างแปลกๆครับตามที่ได้สืบมามีการอุทธรณ์หลายครั้งแต่ถูกยกคำร้องทั้งหมด สมชายยืนยันความบริสุทธิ์จนถึงวินาทีสุดท้ายและถูกประหารชีวิตเมื่อ15 ปีที่แล้ว
แล้วอะไรที่แปลกฝุ่นถามเขามองไปทางลลิตาที่กำลังฟังอย่างตั้งใจ
หลักฐาน DNA ที่ใช้ตัดสินคดีครับ มีการตรวจสอบซ้ำโดยทีมนิติวิทยาศาสตร์อิสระเมื่อ 4 ปีที่แล้วครับ และพบว่ามีความผิดพลาดในการวิเคราะห์ สมชายอาจจะเป็นคนบริสุทธิ์จริงๆนะครับ
ฝุ่นครุ่นคิดอาจเป็นเหตุผลที่ผู้พิพากษาพูดว่าท่านทำผิดพลาดลูนายกับโดช่วยสืบต่อว่ามีใครเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการตรวจสอบ DNA ครั้งนี้บ้างและเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเมื่อวางสายฝุ่นสังเกตเห็นบางอย่างใต้โต๊ะทำงานเป็นเศษกระดาษถูกขยำเล็กๆเขาหยิบขึ้นมาดู ยังไม่สายสำหรับความจริงสอคุณลลิตาครับคุณรู้จักใครที่ชื่อขึ้นต้นด้วยสอเสือไหมครับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณพ่อของคุณก็ได้ฝุ่นถามลลิตาขมวดคิ้วนึกไม่ออกเลยค่ะคุณพ่อมีเพื่อนเยอะและมีคนรู้จักเยอะมากเลยค่ะ
ที่สำนักงานลูและโดสืบต่อจนพบข้อมูลสำคัญ
สมชายใจดีมีน้องชายชื่อสมศักดิ์ใจดีที่เป็นคนผลักดันให้มีการตรวจสอบหลักฐานซ้ำ
โดเล่า
เขาเป็นครูสอนชีววิทยาใช้เงินเก็บทั้งชีวิตจ้างทีมทนายและนักนิติวิทยาศาสตร์แต่ก็สายเกินไปน้องชายของเขาถูกประหารชีวิตไปแล้ว
และนี่คือรูปของสมศักดิ์ลูหมุนจอคอมพิวเตอร์ให้ทุกคนดูแล้วเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ฝุ่นถาม
ตอนนี้ที่อยู่ล่าสุดเขาเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนในจังหวัดราชบุรี
โดตอบ
แต่เพิ่งลาออกเมื่อ2 เดือนก่อนครับ
บาวเดินเข้ามาพร้อมกับโทรศัพท์
ตำรวจพบบางอย่างในชาที่ผู้พิพากษาดื่มค่ะเป็นสารกลุ่มดิจิตาลิสทำให้หัวใจเต้นผิดปกติจนสามารถหยุดเต้นได้ค่ะ สารนี้สกัดจากดอกฟล็อกโกรฟซึ่งเป็นพืชที่ปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ
ชีววิทยา พืช ฝุ่นรวบรวมความคิด ลู นายช่วยตรวจสอบว่าผู้พิพากษาทวีศักดิ์มีแนวโน้มที่จะเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับคดีนี้หรือไม่หลังจากค้นหาสักพักลูก็พบอีเมลที่ผู้พิพากษาส่งถึงสำนักงานอัยการเมื่อสัปดาห์ก่อน ขอนัดหมายเพื่อให้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคดีเก่า และนี่เป็นบันทึกส่วนตัวที่ผู้พิพากษาเขียนไว้ในคอมพิวเตอร์
ลูแสดงไฟล์ที่ได้มาจากการกู้ข้อมูล
ท่านเขียนว่าถูกกดดันให้ยืนยันการตัดสินแม้มีข้อสงสัยในหลักฐานมีคนระดับสูงไม่ต้องการให้คดีนี้ถูกรื้อฟื้น
นั่นหมายความว่า
โดหันไปมองทุกคนคุณสมศักดิ์กำลังแก้แค้นฝุ่นสรุปเขารู้ว่าพี่ชายบริสุทธิ์แต่ถูกประหารไปแล้วการเปิดเผยข้อมูลความจริงของผู้พิพากษาอาจเป็นการชดเชยบางส่วน แต่สำหรับสมศักดิ์มันไม่เพียงพอในที่สุดพวกเขาก็พบร่องรอยของสมศักดิ์ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งย่านบางนาเมื่อไปถึงประตูห้องเปิดแง้มไว้ ภายในห้องพบชายวัยกลางคนกำลังนั่งอยู่เงียบๆมีรูปถ่ายของชายอีกคนที่หน้าตาคล้ายเขาวางอยู่บนโต๊ะคุณสมศักดิ์ฝุ่นเรียกชายผู้นั้นเงยหน้าขึ้นมามองอย่างไม่แปลกใจ
ผมรอคุณอยู่
ผู้พิพากษาทวีศักดิ์ฝุ่นพูดช้าๆ
เขาได้รับสิ่งที่สมควรได้รับ
สมศักดิ์ตอบเสียงเรียบ
17 ปีที่แล้ว
เขามีโอกาสทำในสิ่งที่ถูกต้อง แต่เขาเลือกที่จะตัดสินประหารชีวิตพี่ชายของผม ทั้งที่มีข้อสงสัยในหลักฐานนั้นมากมาย คุณเป็นคนวางยาเขา โชคกล่าวขึ้น
เขาสารภาพทุกอย่างก่อนตาย เขารู้ว่าผมกำลังจะทำอะไร แต่เขาไม่ขัดขวาง
สมศักดิ์ตอบ
เขาต้องการให้ความจริงถูกเปิดเผย แม้จะสายเกินไปสำหรับพี่ชายผม คุณมองไปที่โต๊ะและเห็นบันทึกยาวที่สมศักดิ์เขียนไว้ เป็นเรื่องราวของคดี การต่อสู้ยาวนานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพี่ชาย และการทุจริตในกระบวนการยุติธรรมที่ทำให้ผู้บริสุทธิ์ต้องตาย
คุณวางแผนที่จะเปิดเผยเรื่องทั้งหมดสู่สาธารณะหรือครับ ฝุ่นถาม สมศักดิ์พยักหน้า
ผมได้ส่งเอกสารทั้งหมดไปยังสื่อมวลชนแล้ว พร้อมกับคำสารภาพของผู้พิพากษา เขาชดใช้ด้วยชีวิต และผมก็พร้อมจะชดใช้ เช่นกัน เขาหยิบกระบอกยาที่อยู่ข้างๆขึ้นมา ผมกินยานี้ไปแล้ว ไม่มีทางรักษา เหมือนที่ไม่มีทางเยียวยาชีวิตพี่ชายของผม
ฝุ่นและโชคพุ่งเข้าไปหาเขา ขณะที่โดเรียกรถพยาบาลทันที
1 เดือนต่อมา
คดีที่ 259 ถูกนำมาพิจารณาใหม่แล้วครับ โดอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์ ศาลยอมรับว่ามีความผิดพลาดในกระบวนการพิจารณา มีผู้เกี่ยวข้องระดับสูงหลายคนกำลังถูกตรวจสอบครับ
สมศักดิ์เป็นอย่างไรบ้าง ฝุ่นถาม ขณะจิบกาแฟร้อนๆที่บ่าวเพิ่งชง
อาการดีขึ้นครับ แต่ยังต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลอีกนาน โดตอบ คุณลลิตาดูแลอย่างดี เธอบอกว่าเป็นการทำตามความประสงค์ครั้งสุดท้ายของคุณพ่อ
บางทีความยุติธรรมอาจจะมาช้า แต่มันไม่เคยหลงทาง ฝุ่นพูดเบาๆ ลูหันมาจากหน้าจอคอมพิวเตอร์
พี่ฝุ่นมีเรื่องน่าสนใจ คดีที่ 259 ไม่ใช่คดีเดียวที่มีข้อสงสัย มีอีกหลายคดีในช่วงเวลาเดียวกัน ที่อาจมีการตัดสินใจผิดพลาด นั่นหมายความว่ากระบวนการยุติธรรมทั้งระบบอาจถูกบิดเบือน โดพูดด้วยความเป็นกังวล
และยังมีอีกหลายคนที่ต้องการความจริง ฝุ่นพูด สายตามองไปยังแฟ้มคดีใหม่ที่วางบนโต๊ะ เราจะต้องทำงานกันหนักมากขึ้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น บาวรับและหันมาบอกกับทุกคน
มีคดีใหม่เข้ามาค่ะ มีเด็กหลายคนหายตัวไปจากย่านตึกร้างริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ทุกคนมองหน้ากัน ลุกขึ้นพร้อมออกปฏิบัติการ เพราะงานของพวกเขาไม่มีวันจบสิ้นตราบใดที่ยังมีปริศนาให้แก้ และความยุติธรรมให้แสวงหา คนไร้บ้านหลายคนหายตัวไปจากย่านตึกร้างเก่าริมแม่น้ำเจ้าพระยา ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการกระทำของวิญญาณ ป้านกนำเรื่องนี้มาบอกกับทีม หลังจากหลานชายของเพื่อนที่เป็นคนไร้บ้านหายไป เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในเงาในตึกร้าง